สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดู <coughs> เครื่องที่ เลียนแบบคูโบต้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเลียนแบบนะครับ หมายเลขเครื่องก็จะไม่มี ET นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง คูโบต้าแท้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมแกะออกหมดแล้วนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูความแตกต่างนะครับของ อุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนนะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ <coughs> จะมีความแตกต่างตรงไหนกันบ้าง หรือว่า จะเหมือนกันตรงไหนบ้างนะครับ ก็อย่างอื่นนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เนื้อวัสดุนะครับ เนื้อวัสดุก็จะหยาบกว่า คูโบต้านะครับ ของคูโบต้าก็จะละเอียดนะครับ ทำงานมาเนียนกว่านะครับ ก็ตามราคานะครับเนาะ อย่างเพลา balancer นะครับ ของคูโบต้าจะไม่มีรูตรงนี้นะครับ แต่รุ่นนี้มีรูนะครับ แต่ว่าเฟือง mark ก็จะเหมือนกันนะครับ การวาง เฟืองวางอะไรเบ้าเฟืองเบ้าอะไรก็จะเหมือนกันหมดนะครับ <coughs> มาดูจุดด้อยก่อนนะครับ จุดด้อยของ ที่เสียบ่อยมากนะครับ ที่เสียพบบ่อยที่ได้ซ่อมกันบ่อยๆนะครับ ของเครื่องเลียนแบบนะครับ ก็จะมีชาร์ปละลายนะครับ ตัวนี้นะครับ ชาร์ปละลายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ มีการสึกหรอเร็วกว่าผิดปกตินะครับ ถ้าเราไปสูบน้ำหรือว่าเราตึงสายพานเข่งไปนะครับ มันจะยึด ลูกปืนตลับนี้นะครับ เบี่ยงมาก เลยทำให้ เสียเร็วนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงด้านนี้นะครับ แต่ด้านฝั่งนู้นก็เป็นลูกใหญ่นะครับ ก็ จะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะครับ ที่พบบ่อยก็จะเสียตัวนี้นะครับ ตัวนี้เคยเสียไม่เคยนะครับ แต่ว่า จะเป็นลักษณะ หมุนฟรีนะหมุนฟรีอยู่ในเบ้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ จะหมุนฟรีอยู่ในเบ้า เราก็ไม่ค่อยได้เจอ ก็เจอนะครับ แต่ว่าเจอไม่เยอะนะครับ ที่เสียบ่อยๆก็คือ ชาร์ปละลายนะครับ เสียก่อนพวกเลย วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขทำยังไงชาร์ปจะไม่ละลายนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ เบื้องต้นนะครับถ้าเราใช้ ยังใหม่อยู่นะครับ โอลิงอะไรก็ยังไม่เสื่อมสภาพนะครับเราก็ เปลี่ยนเฉพาะ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าเหล็ก วัสดุที่ทำเฟืองของเครื่องเลียนแบบมานะครับ จะทำค่อนข้าง เป็นงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นของคูโบต้านะครับงานก็จะเนียนละเอียด เหล็กคุณภาพสูงกว่านะครับ ก็จะทนแข็งแรงนะครับ ทางที่ดีนะครับซื้อมาใช้ได้สักระยะหนึ่งเราก็เปลี่ยนปั๊มเลยนะครับปั๊ม เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ถามว่าของเดิมเขาใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่า เวลาเครื่องรถนะครับเดินเบานะครับ เราเดินเบาสูบน้ำหรือว่า ต่อกับท่อพญานาควิทน้ำออกนะครับมันก็จะ เฟืองน้ำมันเครื่องก็จะไม่ฉีดนะครับเพราะว่า รอบมันต่ำไปนะครับ ที่เคยเจอนะครับ รอบเครื่องมันจะต่ำต่ำปุ๊บพอต่ำปั๊บก็ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็ หมุนรอบช้าก็ปั่นน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ก็เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเฟืองปั๊มก่อนเลยนะครับอันดับแรกสำหรับเครื่องใหม่ๆนะครับ สำหรับเครื่องเก่าแล้วเราก็ต้องเช็คโอริงเช็ค ว่ามีการอุดตันของท่อทางเดินน้ำมันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นวิธีแก้ครับวิธี แนวทางการแก้ไขนะครับสำหรับเครื่องเลียนแบบนะครับ ก็ราคาก็หลักหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้เขาซื้อมากันนะครับ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ใช้ได้นะครับสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็มาเปลี่ยน มันก็อาการเสียก็จะเร็วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ที่เจอบ่อยก็ชาร์จละลายกับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ หลวมเวลาหมุนเรามันจะดังตืดกืดกืดนะครับ มันจะมีเสียงดังตอนที่เราหมุนจะสตาร์ทนะครับ อาการเสียของลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ และอีกอย่างนะครับ ก็ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของคูโบต้านะครับ คูโบต้าจะมีร่องโอลิงอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเพลาข้อเหวี่ยงด้านตัว ติดกับลูกปืนนะครับ มีร่องโอลิงอยู่นะครับ แต่ว่าของตัวนี้เป็นของโกลเด้นนะครับโกลเด้นจะไม่มีนะครับ โกลเด้นจะไม่มีนะครับ แล้วก็ ฝานะครับฝาที่ติดด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะในของโกลเด้นนะครับโกลเด้นก็ไม่มีร่อง จะไม่มีร่อง O-ring นะครับ แต่เป็นของคูโบต้าจะมีนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ ทำอย่างไรนะครับบางครั้งบางช่างนะครับบางช่างหรือว่า ก็เอาไปกลึงนะครับบางคนก็เอาไปกลึงใส่ ทำให้มันมีนะครับ ทำให้มันมีเหมือนของคูโบต้านะครับตัวนี้ไม่มีนะครับของ โกลเด้นโบนะครับเลียนแบบคูโบต้านะครับ ตัวนี้ มีของคูโบต้านะครับตัวนี้เปลี่ยนลูกปืนมาด้วยนะครับเนี่ย เปลี่ยนลูกปืนเจียข้อนะครับ เพราะว่าชาร์ปละลายนะครับตัวนี้ ชาร์ปละลายแล้ว ก็ยังไม่ละลายนะครับ สภาพชาร์ปนะครับ ข้อเหวี่ยงเป็นรอยเยอะนะครับ แล้วเวลาหมุนดังมีเสียงดังดัง ดังคลืดคลืดคลืดนะครับมันก็เลยเช็คดูแล้วว่าปืนตลับนี้เสียก็เลยเปลี่ยน ชาวนาก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับเลยเปลี่ยนฝั่งเดียวก่อนนะครับ ก็ น่าจะมีตรงนี้นะครับที่ว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตรงอื่นตรงเฟืองรูปร่างเฟืองหรือว่า mark นะครับก็เหมือนกันหมดนะครับแต่วัสดุก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็ตามราคานะครับเนาะเพราะว่าของเลียนแบบก็ราคาถูก นะครับ แต่ว่าใช้อะไรเดียวกันได้นะครับ ถ้าเราใช้งานไม่หนักเราก็ หรือว่าทุนน้อยเราก็ซื้อมาใช้ได้นะครับแต่เราก็ทำการแก้ไข พวกเฟืองปั๊มนะครับ เฟืองปั๊มแล้วก็ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับก่อนนะครับขั้นแรกนะครับ คูโบต้านะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเสียก็จะเพิ่มเติมในคลิปหน้านะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็งานก็จะเข้าเยอะนะครับเพราะว่าช่วงจะลงทำนาปังเกษตรกรขายข้าวมีเงินทำ มีเงินซ่อมเครื่องซ่อมอะไรนะครับก็จะพยายามลงจุด อาการเสียแบ่งปันความรู้ให้เกษตรกรนะครับได้แก้ไขกันเองได้หรือว่า เกษตรกรที่มีพอมีความรู้นะครับมีเครื่องมือได้ถอดประกอบกันเองได้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะ จบนะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเกษตรกรนะครับที่จะเลือก ซื้อเครื่องเลียนแบบนะครับมาใช้นะครับวิธีการแก้ไขต่างๆนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็ฝากนะครับฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนเกษตรกรหรือว่า คนที่เขามีเครื่องยนต์ การเกษตร รุ่นเลียนแบบหรือว่ารุ่นคูโบต้านะครับก็จะซ่อมคล้ายๆกันนะครับก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย ตรงที่นี้ไม่มีนะครับเราต้องตัดประเก็นใส่เองนะครับ ตรงนี้เราต้องตัดประเก็นใส่เองนะครับของ โกลเด้นลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้เราต้องตัดใส่นะครับใช้ประเก็นบางๆอย่าใช้ประเก็นหนานะครับเดี๋ยว ข้อเหวี่ยงจะรุนนะครับได้นะครับ ลืมบอกไปนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามนะครับด้วยนะครับ แล้วก็ บางคลิปก็จะไปลงไว้ในเพจนะครับเพจ ใน Facebook ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ